สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านสู่ปฏิบัติการมหัศจรรย์ของหนังสือ The Magic นะคะ เราได้ปฏิบัติการมาแล้ว 14 วัน วันนี้จะขอนำสู่ปฏิบัติการในวันที่ 15 ต่อกันเลยนะคะ ถ้าชอบกดติดตามกด Subscribe ช่องครูตุ้มได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข 15 บำบัดความสัมพันธ์อย่างน่ามหัศจรรย์ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่แตกร้าวทุกข์เพราะอกหัก ขุ่นเคืองใครหรือกล่าวโทษใคร ด้วยเรื่องอะไร ให้เปลี่ยนแปลงด้วยการสำนึกรู้คุณ จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยา พี่หรือน้อง ลูกชายหรือลูกสาว คู่หู เจ้านาย ลูกค้าธุรกิจ เพื่อนร่วมงาน พ่อตา แม่ยาย พ่อแม่ เพื่อน หรือเพื่อนบ้าน การกล่าวตำหนิหรือกล่าวหา ไม่มีวันที่จะทำให้ชีวิตคุณหรือความสัมพันธ์ดีขึ้น และยิ่งตำหนิมากเท่าไหร่ ชีวิตคุณก็จะเลวร้ายลงเท่านั้น การยึดความโกรธไว้เหมือนการหยิบถ่านร้อนๆด้วยความตั้งใจว่าจะเขวี้ยงใส่ผู้อื่น ท่านนั้นเองแหละที่จะมือไหม้เสียเอง พระพุทธวจนะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความรู้สึกแย่ๆที่มีต่อผู้อื่นจะเผาผลาญชีวิตของคุณ แต่การสำนึกรู้คุณจะลบล้างมันออกไปจากชีวิตของคุณ ตัวอย่างการเปลี่ยนสถานการณ์ให้เป็นการสำนึกรู้คุณ เช่น ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเอามากๆกับอดีตคู่รักของคุณ ที่ยังติดต่อกันอยู่ผ่านทางลูกๆของคุณ ทุกครั้งที่คุณมองดูลูกๆของคุณ ให้คุณกล่าวขอบคุณอดีตคู่รักของคุณ ที่ให้ชีวิตลูกๆเป็นของขวัญที่มีค่ามากที่สุดกับคุณ การสำนึกรู้คุณนี้ เมื่อคุณทำทุกๆวัน จะทำให้คุณมีความสัมพันธ์ในทางที่ดี ทำให้คุณมีความสงบและความปรองดองมากขึ้น ในปฏิบัติการมหัศจรรย์ของวันนี้ เมื่อคุณกำลังพบถ่านร้อนๆที่เผาผลาญชีวิตคุณอยู่ ให้คุณเปลี่ยนถ่านร้อนๆนั้น กลายเป็นทองด้วยความสำนึกรู้คุณ โดยเลือกความสัมพันธ์ที่แตกร้าว มีปัญหา อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในอดีต คนรัก เพื่อนร่วมงาน อะไรก็แล้วแต่ ที่คุณอยากจะปรับปรุงใหม่ ไม่ว่าคนคนนั้นจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ตาม ให้คุณเขียนรายการ10สิ่งที่คุณสำนึกรู้คุณคนคนนั้น คิดย้อนไปก่อนที่ความสัมพันธ์จะสิ้นสุดลง และทำรายการที่เป็นข้อดีในตัวคนคนนั้น ไม่เกี่ยวกับว่าใครผิดหรือใครถูก ไม่สำคัญว่าจะเป็นเรื่องที่เขาอาจจะร้ายกับคุณ คนคนนั้นได้พูดหรือไม่ได้พูดอะไรก็ไม่สำคัญกับคุณทั้งนั้น คุณฟื้นฟูความสัมพันธ์ได้อย่างมหัศจรรย์โดยไม่จำเป็นต้องเอาคนคนนั้นมาเกี่ยวข้อง มีทองให้พบอยู่ในความสัมพันธ์ทุกรูปแบบ แม้แต่ความสัมพันธ์ที่ไม่ดี และเพื่อนำความมั่งคั่งมาสู่ความสัมพันธ์ และชีวิตคุณ คุณต้องหาทองให้เจอ ขณะที่คุณขุดและค้นพบทองกองอยู่ ให้ลงมือเขียน เขียนชื่อคนนั้นลงไปและเขียนประโยคสำนึกรู้คุณ เช่น ชื่อที่คุณมีความสัมพันธ์ของเขาคนนั้น ฉันขอบคุณ เรื่องที่คุณจะใส่เข้าไป เช่น พอลฉันขอขอบคุณเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน เมื่อชีวิตแต่งงานของเราสิ้นสุดลง ฉันได้เรียนรู้อะไรมากมาย วันนี้ฉันฉลาดขึ้นมาก และได้ใช้สิ่งที่เรียนรู้จากชีวิตแต่งงานของเรา ในความสัมพันธ์มากมายในวันนี้ เช่น พอลฉันขอขอบคุณเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน เมื่อชีวิตแต่งงานของเราสิ้นสุดลง ฉันได้เรียนรู้อะไรมากมาย วันนี้ฉันฉลาดขึ้นมาก และได้ใช้สิ่งที่ได้เรียนรู้จากชีวิตแต่งงานของเรา ในความสัมพันธ์มากมายในวันนี้ พอลฉันขอขอบคุณทุกสิ่งที่คุณพยายามทำให้ชีวิตแต่งงานของเราราบรื่น 10 ปีที่เราอยู่ด้วยกัน ก็แสดงว่าคุณได้พยายามแล้ว พอลฉันขอขอบคุณสำหรับลูกๆของเรา ความรื่นรมยินดีที่ฉันได้รับจากลูกๆในทุกๆวัน จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ พอลฉันขอขอบคุณที่คุณทำงานหนักเป็นระยะเวลายาวนาน เพื่อดูแลครอบครัวของเรา ขณะที่ฉันอยู่บ้านเลี้ยงลูก เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ที่พวกเราทุกคนจะต้องพึ่งพาคุณ ขอบคุณนะ พอลฉันขอขอบคุณที่ทำให้ฉันมีช่วงเวลาอันมีค่ากับลูกๆ ขณะที่ลูกๆเติบโตขึ้น ฉันได้เห็นลูกๆเริ่มพูดคุยและหัดเดินเป็นครั้งแรก และรู้ว่าคุณคงไม่มีโอกาสอย่างนั้น พอลฉันขอขอบคุณที่คอยให้กำลังใจใช้เวลาที่อยู่กับฉัน ในช่วงเวลาที่ฉันทุกข์ เศร้า โศก และก็ขวัญเสีย พอลฉันขอขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่ฉันป่วย และคุณพยายามดูแลฉันและลูกๆเป็นอย่างดี พอลฉันขอขอบคุณที่เรามีช่วงเวลาอันยอดเยี่ยมด้วยกัน หลายช่วงเวลาด้วยซ้ำไป นี่คือตัวอย่างเมื่อคุณเขียนรายการ10สิ่งนี้จบ คุณจะรู้สึกดีมากๆกับคนคนนี้ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะจบลงไปแล้วก็ตาม สิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดก็คือ คุณจะรู้สึกดีขึ้นกับคนคนนี้ เพราะว่าคุณได้เอาความเลวร้ายออกไปจากความรู้สึกของคุณแล้ว คุณอาจเลือกทำปฏิบัติการมหัศจรรย์นี้ซ้ำหลายๆวัน จนกว่าจะถึงจุดที่ไม่มีความรู้สึกที่ไม่ดีกับคนคนนี้อีกเลย ขณะคุณกำลังใช้พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณในความสัมพันธ์ คุณจะเห็นความสัมพันธ์นี้เริ่มเปลี่ยนไปอย่างน่ามหัศจรรย์ต่อหน้าต่อตา ผ่านการสำนึกรู้คุณได้อย่างมหัศจรรย์ คุณได้รับประโยชน์ไปตลอดชีวิต เพราะชีวิตเป็นของคุณ ถ้าความสัมพันธ์ในอดีตที่ไม่ได้มีการติดต่อกันอีกต่อไป คุณก็จะรู้สึกว่าตัวคุณมีความสุขสงบ ความสัมพันธ์ในปัจจุบันอื่นๆของคุณก็จะดีขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ ถ้าในอนาคตมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชอบมาพากล คุณอย่าลืมใช้ปฏิบัติการมหัศจรรย์นี้ทันที คุณจะหยุดยั้งก่อนที่มันจะลุกลามและจะเพิ่มความมหัศจรรย์แทน ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข15 1. คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต โดยการทำรายการสิ่งดีๆ10อย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบ ให้กล่าวคำว่า ขอบคุณ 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 และให้รู้สำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งที่ดีนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 2. จงเลือกความสัมพันธ์ที่แตกร้าว มีปัญหา หรือไม่ดีขึ้นมาสักหนึ่งอย่าง ความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะทำให้ดีขึ้น 3. สำนึกรู้คุณเกี่ยวกับคนคนนั้นที่คุณเลือกไว้10อย่าง เขียนลงไปด้วยวิธีนี้ เช่น ชื่อ ฉันขอบคุณอะไร ตัวอย่าง พ่อ ฉันขอบคุณที่เรามีช่วงเวลาอันยอดเยี่ยมด้วยกันหลายช่วงเวลาด้วยซ้ำไป 4. ก่อนหลับไปในคืนนี้ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ในมือหนึ่ง และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ